สวัสดีครับผมพบกันอีกครั้งนะครับก็เลย Happy Meebaan นะวันนี้ผมพาทุกท่านมาดูโกดังหลังนี้ครับ นี่ เป็นโกดังสำหรับ โครงสำหรับการปล่อยเช่าที่ดีเลยนะเป็นโครงสร้างเหล็กกล่องราคาสุดถูกนะเป็นโมเดลที่ถูกที่สุดแล้วของเรานะครับโครงสร้างหลังนี้นะอาคารขนาดหน้ากว้างนะ15 เมตรแล้วก็ลึก22 เมตรนะครับ เนี่ย15 เมตรลึก22 เมตรราคาเฉพาะโครงสร้างนะครับ ล้านต้นๆเท่านั้นเองนะหรือ 3,000 กว่าๆต่อตารางเมตรเฉพาะโครงนะก็คือเสาผนังหลังคานะไม่รวมงานพื้นนะครับผม ใครสนใจสร้างโกดังโรงงานนะโทรมาได้เลยหรือ Happy บ้าน 0817052132 ทำมาที่ไลน์ @happymeebaan ตามใต้ลิงก์นี้นะครับโอเคไปชมกันดีกว่าไปครับ
วันนี้ผมพาทุกท่านมาดูโกดังโครงสร้างเหล็กกล่องนะครับ หลังนี้ลูกค้าทำเพื่อให้เช่านะ จำได้ไหมครับที่ผมอธิบายว่าโครงสร้างเหล็กกล่องเหมาะสำหรับโกดังเช่าเป็นอย่างมาก เพราะว่ามันราคาถูกนะครับ แล้วก็หน้ากว้างได้ 15 เมตร ไม่มีเสากลางนะครับ ฐานรากก็รับน้ำหนักไม่เยอะนะ เพราะว่าโครงสร้างเสาเป็นโครงสร้างเหล็กกล่อง อาคารหลังนี้หน้ากว้าง 15 นะครับ แล้วก็ลึกแนวนี้นะครับ 22.6 เมตรนะ สูงด้านข้างนะอยู่ที่ 6 เมตรนะครับ หลังนี้พิเศษตรงที่ผนังเปลี่ยนเป็นสีครีมนะครับผม ปกติถ้าราคาทั่วไปจะเป็นสีอลูซิงค์ เพิ่มเงินอีกนิดหน่อยก็จะเป็นสีตามมาตรฐานทั่วไปนะ นี่นะครับ เป็นผนังไมทัลชีทวิ่งเต็มตลอดเลยนะครับ ส่วนด้านบนที่เว้นว่างอยู่เนี่ย เดี๋ยวเราจะติดเกล็ดระบายอากาศนะครับ มาดูภายในกันดีกว่า ภายในเห็นไหมครับ หน้ากว้าง 15 เมตร ไม่มีเสากลางเลย ใช้งานได้สะดวกสุดยอดมากนะครับ โครงสร้างเสาด้านข้างเป็นเหล็กกล่องวิ่งทุกๆ 2 เมตรรอบด้านนะนี่เห็นไหมครับ นี่นะวิ่งทุกๆ 2 เมตรรอบเลย มีแปเป็นแปกาวไนท์นะครับ แปเหล็กไม่ใช่แปเหล็กกล่องนะ แปกาวไนท์ที่เราขึ้นรูปมานะครับ นี่นะ ด้านข้างเนี้ย 6 เมตรนะครับผม อันนี้เหล็กกล่องนะ เราทาสีมาเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะเก็บสีอีกครั้งหนึ่งด้วย ด้านบนก็เป็นหลังคาระบบคลิกล็อกนะครับ คลิกล็อกเราไม่มีการยิงสกรูจากด้านบนนะทำให้สามารถรับประกันรั่วซึมได้ 3 ปีเลย ด้านข้างนอกจากมีเสาทุก2เมตรนะครับ จะเห็นคาดกากบาทนะครับ เพื่อเสริมความแข็งแรงด้านงานวิศวกรรมนะ เดี๋ยวช่องว่างนั้นเราจะติดเกล็ดระบายอากาศอีกทีนึง เกล็ดระบายอากาศนั้นสูง1เมตรนะครับที่เห็น โกดังหลังนี้นี่ปล่อยเช่าได้ 40,000 บาทต่อเดือนนะครับผม ที่ลูกค้าปล่อยเช่าได้นะ พื้นที่ประมาณ 340 ตารางเมตร เนี่ยเดี๋ยวลูกค้าก็ทำการทำห้องน้ำทำออฟฟิศหลังเล็กแล้วก็ติดไฟนะครับ มาดูในส่วนของด้านหน้ากันอีกเล็กน้อยนะครับ ด้านหน้าเนี่ยออกแบบให้มีประตูขนาด4เมตร50คูณ4เมตร50นะครับ แล้วก็มีเกล็ดระบายอากาศด้านหน้าพร้อมกันศาสตร์ ส่วนด้านข้างนี่ไม่มีอะไรนะครับ ก็จะมีแต่เกล็ดระบายอากาศอย่างเดียวเลยนะครับผม โครงสร้างนี้ที่ผมบอกเหมาะสุดๆสำหรับทำโกดังเช่านะ ราคาโครงสร้างเพียงแค่ประมาณ 3,000 ถึง 4,000 บาทต่อตารางเมตรเท่านั้น
เป็นไงครับผม โครงสร้างโกดังเหล็กกล่องราคาถูก สวยงามแข็งแรงรวดเร็วนะใครสนใจสร้างโกดังโรงงานนะโทรมาได้เลยหรือ HappyMeebaan 0817052132หรือทักมาที่ไลน์แอดตามใต้ลิงก์นี้เลยนะครับรับประกันงานวิศวกรรมเสร็จรวดเร็วตามระยะเวลาที่กำหนด นะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ก่อนจบคลิปนี้ได้นะครับใครยังไม่กดฝากกดด้วยนะใครสนใจก็ฝากแชร์ผมด้วยนะครับจะได้ครบแสนไลค์ไปด้วยกัน ไปครับเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ